สวัสดีค่ะ
เสิร์ตนะคะนำบัตรคอนเสิร์ตมาโชว์ที่หน้าบูธกิจกรรมของเราเพื่อแลกซื้อสบู่แพ็คราคา
พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะพี่อาทิ สวัสดีค่ะ มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่เนาะจ้ะ
แพ็คนี้
นั่งจีบสาวเอมมี่
234 บาทเหลือ 80 บาทจ้า80 บาท
มาจีบสาวเอมี่
จีบสาวเอมมี่
6ก้อน 80 บาทจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงกันบ่ทันได้ได้บ่แถลงข่าวไปนานแล้ว
สบู่อิงออน 6 ก้อน 80 บาทค่ะจากปกติ
เดี๋ยว ตกลงกันบ่ทันได้บ่แถลงข่าวแล้วยังตกลงกันบ่ทันได้ว่าน้องเอมมี่กับพี่แอดดี้เนี่ย
234 บาทวันนี้เหลือ 80 บาทนะจ๊ะ มาเลยค่ะมาเลยเฉลี่ยตกก้อนละ 13 บาทเท่านั้นค่ะ
คือจัง อันแถลงข่าวไปแล้วยังบ่ทันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
จากแพ็คละ
ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว
โอ้
234 บาทเหลือ
เคลียร์กันทัน
ยัง
80 บาท
ได้แล้ว
ยังมาจีบอยู่เนี่ย
80 บาทค่ะ
ผู้สาวหลายโพด
จากแพ็คละ 234 บาทวันนี้ลดเหลือ 80
เพิ่นมากินข้าวพี่น้อง
ไปเลยสิทั่วโลก
บาทค่ะ กับสบู่อิงออน 6 ก้อนใหญ่ๆนะจ๊ะ
อ๋อเพิ่นมากินข้าวหยอกเล่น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 เพิ่นมากินข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะจ้า
มาเลยค่ะเดินมาเลยค่ะสำหรับใครที่มีบัตรคอนเสิร์ตนะจ๊ะ
มาเรียนน้ำมาเรียนน้ำลูกสาว
จ้ามาเล่นกับลูกสาวจ้ามากินข้าวน้ำกันคือว่าเนาะจ้าจ้าค่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งชั่วคนบางคนลง
มามาเบิ่งทั่วลงมาเบิ่งรถทั่วจอดว่าเอ้ยจะเป็นการทันสมัย จะเป็นแล้วคักเนาะจ้าโอ้ยเนาะ
ครับ
ไปเดี๋ยวยางพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้างานก่อนค่ะอ้ายจ้าขอบคุณในไลน์ค่ะขอบคุณค่ะทักทายพี่แอดดี้พี่กองกอยนะคะ
ได้ครับได้ได้โอเคครับสวัสดีครับ
พี่น้องค่ะ มาหอดมาถึงดนละละพี่น้องมือกล้องกะ มานานละละแต่ว่าเพิ่งหันเสียง check sound อยู่ก็มาเบิ่งน้องโมมี่ขาย ขายสบู่อิงออนอองเอมมี่นะคะ ขายสบู่อิงออนตะวันซ่อนเนาะแม่ซื้อและบ่คะสวัสดีค่ะ
มีบ้านละจ้า
มีบัตรแล้วบ่แลกซื้อน้ำเพิ่นอีกบ่แม่
โลก
หกก้อนแปดสิบบาทหนึ่งก้อนละสามสิบเก้าบาท
มีบ่มีบ่ค่ะ
จ้ะ
อันสาวน้ำยืน
ว้ายดีใจแม่จำหนูได้ดีใจ
จ้า
ขอบคุณค่ะแม่
เป็นแฟนคลับอยู่จ้า
แม่นวะคะแม่
จ้า
จ้า มาซื้อในเด้อแม่ แม่มาแตาใส
จ้า พุ่นละมาแต่เครื่องแต่ว่ามาหาพี่น้อง
เครื่องใน
อ่ะเช็คเช็คเช็คมาเลยจ้ะ
อยู่อันลำโพก
อ๋อ คนอุบลเฮาตัวนี้กะสัน
ตอนนี้เหลือแค่ 50ชุดนะคะ
คือจังอันผู้ใหญ่ไงมาเห็นคือผู้น้อยๆ
ใครที่มีบัตรดูหมอลำนะคะเพียง
ผู้น้อยๆ
นึงแท้
แค่โชว์บัตรรับสิทธิ์ในการซื้อสบู่ 6ก้อน
นึงแม่อ้วนละเด้นี่อ้วนละเด้นี่
โอ้จ้า
80 บาท
จ้ะอยู่บ้านหยังอยู่เครื่องใน
มาเลยจ้า
พุ่นละอยู่ทางมันน้องไง
อ๋อจ้าจ้าจ้าแม่จ้าจ้า
จ้า
นี่นี่
ฮะ เจ้าเสียวอยู่บ่ บ่ผมว่า
แม่แค่โชว์เฉยๆจ้า
เอาบ่คะ จ้าแปดสิบ
มาเลยค่ะ เข้ามากันด้านในเลยจ้า
แปดสิบบาทกับหกก้อนจ้าแม่ เบิ่งคลิปประจำเนาะ
เข้ามาใกล้ๆก็ได้จ้า
จ้า
จ้าจ้ามักจังใดแน่มักสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังใดแน่แม่
บอกกันจ้า
โอ้มากันน้องอุ๋งอิ๋งจ้า
จ้ามักจังใดเพิ่น
โอ้แบบว่าเพิ่นอันเป็นเด็กน้อยที่ว่าอันสร้างเนื้อสร้างโตวมีความฝันของเจ้าของนี่นะค่ะ
เหลือตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบหกชุดนะจ๊ะ
จ้า จ้า
จ้า
กตัญญูเนาะ
จ้า
เดี๋ยวโชว์บัตรด้วยนะจ๊ะ
จ้า จ้าเป็นกำลัง
ก็เชียร์มา
สักครู่นะคะเดี๋ยวขอ
ใจ
ตลอด
อนุญาตถ่ายรูปนิดนึง
เบิ่งแล้วเรียนหนึ่งอยู่อันมันไทยจ้า
นั่นว่าได้ไปว่ามื้อนั้นหนูก็ไปเด้
ไป
จ้า
บ้านนี้ว่าสิไปเครื่องค่าเกี่ยวเขาวตอนนั้นอยู่บรรพุทธเกษียณก็เลยบ่ได้ไป
โอเคค่ะ
อ๋อ
อันพอแล้วก็เลยพามานี่แฟนแล้วเลยพามาจ้า
ก็เลยมานี่เลยแม่นบ่อ๋อจ้าแม่
พอดีมีพี่น้องอยู่นี่จ้า
ค่ะแม่ดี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 
จ้า จ้า
จ้าจ้าขอบคุณในหลายที่ทักทายที่จำได้
อาเชิญได้เลยนะคะตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะแค่
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเฮากันเนาะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
46 ท่าน 46 ชุดนะคะ ใครที่สนใจสบู่อิงออนในราคาแบบพิเศษนะคะ
อ่า คุณแม่มาทักทายดีใจพี่น้องคะ
เชิญได้เลย
บรรยากาศ มื้อนี้เป็นตะคนหลายแห้งพี่น้องเบิ่งที่ล่ะว่าพี่น้องเอมมี่กะ
นะวันนี้กับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะจ๊ะซื้อได้แค่ด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้นนะคะนี้
ขายสบู่อิงออน จ้า โอ้พี่น้องเฮา
เชิญได้เลยค่ะ
ตกตกก่อนละสิบสามบาทพี่น้องซื้อเด้
ปกติก้อนละ 39 บาทจ้ะใครมีบัตรแค่โชว์บัตรแล้วก็รับสิทธิ์ในการซื้อได้เลย
อ ค่ะ เบิ่งพี่น้องหน้างานพี่น้องคะตอนนี้
80 บาทค่ะ 6 ก้อนนะคะ
พึ่ง พึ่ง check
6 ก้อน ใหญ่ 80 บาท
check sound แล้วนะคะพี่น้องบรรยากาศ
จากปกตินะคะ
check sound แล้วคนเต็มแล้วนะคะตอนนี้ป๊าด
6 ก้อนจะอยู่ที่ 234 บาท
คือเป็นตะคนหลายแถวพี่น้องเอ๋ยเป็นตะคนหลายแห้งมือนี้คำเขื่อนแก้วยโสธร
อะ 46 ชุดสุดท้ายนะจ๊ะเราไม่ได้อยู่ทั้งคืนนะคะหมด 100ชุด
นะคะ คนหลายแห้งพี่น้องสวัสดีจ้า โทษได้หลายมือนั่นนั่นหาบ่เห็น
เก็บหนาห่านทันที
ไปใส่
หนูกับหนูกับมาหาอยู่หนูไปน้ำพ่อตุ้ยหนูตีรถน้ำพ่อตุ้ย
ต่อยหนาห่านทันที
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้เข้ามาทางนี้ไปคนละทาง
ใช้ดีค่ะไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ
แม่นค่ะแม่น
จ้าเ
เป็นสบู่
ค่ะ
พราะว่าต้องไปไปยะ
สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชัยภูมิ
นะ
โทษ
ค่ะ
กับผู้ให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะจ๊ะ
ได้หลายแต่ว่ามือกล้องเพิ่นนางหาอยู่เด้ เพิ่นว่าเห็นนั่งอยู่ที่อยู่บัดที่กลับไปหาอีกบ่เห็น
ใครสนใจสบู่อิงออนเชิญได้เลยเพียงแค่มีบัตรดูหมอลำแล้วก็มาโชว์ได้ที่หน้าบูธ
หนูหนูกับออกไปกินข้าวแล้วหนูกับเห็นอยู่ตอนอีหลาขึ้นน่ะ เห็นตอนอีหลา
จ้า
หน้าบูธอิง
ขึ้นหนูกับ
แม่นบ่
ออนนะคะ รับสิทธิ์ในการซื้อสบู่
ค่ะแล้วก็มาที่นี่
6 ก้อน
จักไปไสแม่นบ่
เจ้าไปใส่
80
ต่างคน
หนูก็เลย
บาท
อ๋อจ้ะ
ย่างออกไปข้างนอกเห็นบ่ตุ้ย
แต่ก็บ่ได้ไปทางทางที่อันนี้เพราะว่ามันไปคนละเส้นเนาะจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเค ได้มากับไอ้อันพี่ตุ้ยเพิ่นเนาะโอเค
แม่นค่ะแม่นค่ะโอเคค่ะ
อะโชว์บัตรแล้วก็เลือกได้เลยค
น้องมะลินะคะ
สวัสดี่
ะมีตอนนี้เหลือสูตรมะขามแท้แล้วก็
พี่น้องจ้าจ้าได้จักคลิปแล้วได้จักคลิปแล้ว
ไล่หนูไล่สดตีลิขสิทธิ์ไปหมดเลยเนี่ยหนูก็เลยหนูเศร้าแล้ว
ส้มมะละกอนะคะ กลิ่นหอม
เฮ็ดเป็นคลิปเอาเฮ็ดเป็นคลิปเอาคือเอื้อยนี่จ้ะจ้ะโอเคอ่าสวัสดี
โอเคค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
สะอาดตัว
จ้าจ้ะ
ค่ะ
สบายใจนะ
จ้ะ ทักทายกับน้องมะลิมื้อนั้น
ใช้ได้ทั้งตัวทั้งหน้านะคะกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะคะ
มื้อนั้นที่สาวน้ำยืนจะไป ชัยภูมิเพิ่นถามสาวน้ำยืนว่าขอติดรถเข้ามาทางยโสธรได้บ่
จ้าถ้ามีบัตรได้หกก้อนแปดสิบบาทจ้ะ
ปรากฏว่าสาวน้ำยืนบ่ได้ย้อนกลับมาทางนี้ พี่น้องไปอีกทางหนึงแต่ว่าหาเพิ่นบ่เห็น
ฮะเข้าแล้วใช่ไหม
คือเพิ่นมาทักตอน check sound
อะแจ้งทีมงานเลยค่ะ
ว่าขอติดรถไปนำก็เลยย่านน้องว่าเอ๊ะคือบ่ให้ติดรถมานำจังซี่นะค่ะก็เลยคุยกับน้องเข้าใจกันอยู่พี่น้อง
สามทุ่มโดยประมาณนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเริ่มทำการแสดงก่อนคณะกรรมการคณะเจ้าภาพจะขึ้นเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าสาวน้ำยืนก็ไปอีกเส้นทางหนึ่ง เพิ่นก็ไปอีกเพิ่นก็มาอีกเส้นทางหนึ่งเพิ่นก็เลยไปกับ อ่าไปกับ
อะตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่นะคะใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วรีบเลยค่ะ
พี่ตุ้ยเนาะอ่าไปกับเปาตุ้ยนะคะ จ้ะอ้าวบ่เป็นหยังจ้ะ
บัตรราคา 120 บาท
เพิ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไปคือว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาทักทายก็ก็ดีใจ
มามวนมาซื้อน้ำกันนะคะ
แต่ว่าเพิ่นย่านเพิ่นย่านเพิ่นเข้าใจผิดไปเอ๊ะเป็นหยังคือหากันบ่เห็นกับคนหลายนะคะพี่น้องมื้อนั้น คนหลายแล้วก็สาวน้ำยืนก็ต้องเดินทางไปชัยภูมิ
ใครที่มีบัตรเพียงแค่โชว์บัตรนะคะแล้วก็รับสิทธิ์ในการซื้อสบู่ได้เลยหกก้อน
ก็ว่าจะบอกเพิ่นว่าเฮาไปคนละเส้นทางจังซี่นะคะ
หกก้อนเพียงแค่แปดสิบบาทนะคะ
กับหาเพิ่นบ่เห็น ใครอยู่มาหากันนี่เห็นอีกตอนนี้
กับสบู่สมุนไพรอิงออนค่ะ
เพิ่นก็ยังตามมาถ่ายคลิปเพิ่นหันเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นว่า
แม่หาการมาหน่อยค่ะเอาคุณพี่หาการมาหน่อยจ้า
ไลฟ์สดติดเพลงลิขสิทธิ์เพิ่นก็
โชว์บัตรให้ดูหน่อย
สิ เพิ่นก็จะบ่แน่ใจว่าเพิ่นจะไปปิดเพลงหรือจังใดเนาะเพิ่นหันเนาะก็เลยบอกเพิ่นว่าถ่ายเป็นคลิปเอาจะสะดวกกว่านะคะจ้าสวัสดีค่ะ
อาจจะมีกีนะ โชว์บัตรด้วย นะเดี๋ยวเข้าไปร่วมสนุก
สวัสดีค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ดีเจสาวน้ำยืนใช่ไหมคะ
แม่น
ขอบคุณ
น่ารัก
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
แม่กับคนวาลิน
สวัสดีค่ะ เอาแม่นบ่
ที่
อ่าเบิ่งเป็น
ร่วม
แม่เฮ็ดหยังนี่แม่
เป็น FC
สนับสนุนผู้ให้การสนับสนุน
เฮ็ดเฮ็ดหยัง
พากันไปเที่ยวนี่เนี่ย
ของเรานะจ๊ะอาเชิญได้
มาเที่ยวโอ้
จ้ะ
เลยค่ะยังเหลืออยู่นะจ๊ะ
มีมีหยังแดงอีก
ให้หลานชายสวัสดีครับหน่อย
อ๋อเป็นคนวารินเนาะแม่เนาะจ้า
อ่า จากสถานี
ผู้ใดท่านได้
สวัสดีครับลูก
รถไฟ
ซื้อบัตรซื้อเด้อร้อย
สวัสดีครับได้หยังกินนั่น
ขนมอะค่ะ
ยี่สิบบาทจ้า
เยอะแยะเลยจ้าขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณ
น่ารักอะ
บัตรดู
ค่ะ
ค่ะ
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแดงยี่เอ่อร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ ดีใจจำได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีเจสาวน้ำเย็น เจสาวน้ำเย็น
สวัสดีค่ะ
แลกซื้อในราคาพิเศษค่ะหกก้อนแปดสิบบาทจ้ะ
สวัสดีค่ะโอ้มีอุปกรณ์เรียบ แบบอย่างดีเลย
ร้ ต้องมีบัตรดูหมอลำ
พร้อมเนาะค่ะเนาะพร้อมขนาด
พร้อมเรียบร้อย
ก่อนเด้อ
มาตาวารินที่บอกคะ
ผู้ใดท่านใดมี
อะไรครับ
มาตาวารินที่บอก
ซื้อก่อนจ่าซื้อก่อนได้เลย
บ่ครับ
อันแม่เพิ่นก็ว่ามาตาวาริน
คิวเคียงได้
เพิ่นอยู่วารินแต่ว่าเพิ่นมาเอาผัวอยู่บริบ้านสมสำโรงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อยู่แถวนี้
แม่นอยู่อยู่บ้าน
อ๋อจ้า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 อุปกรณ์พร้อม
คุณยาท่านได้แล้วอยู่ ขอบคุณค่ะ
บ้านเกิดเราก็อยู่วารินพู้นล่ะ
แห้ง อ่า
มาเลยจ้ะอ่ะใกล้หมดแล้วจ้า
จ้าแมนแมนแมนเอาเอาสอดแจ้งโลดจ้ะ
เหลือเท่าไหร่สี่สิบชุด
จ้า
ข้างล่างหมดหรือยังหมดแล้ว
เอาคักๆไปเลย
ห่วยแต่แต่เบิ่งในโทรศัพท์ก็เอาจนตีสองตีสาม
มีแค่หนึ่งร้อยชุดนะจ๊ะ
แม่นบ่บ่รับบ่นอน
เนาะเออ จ้า
เป็นกำลังใจเอามวนๆค่ะมวนๆมื้อนี้
จ้า
คนเป็นตาหลายคักเนาะ
เอานะคุณพ่อคอยมาขายแท่น
คนเป็นตาหลายค่ะ ซื้อบัตรหรือยังคะ
ซื้อซื้อแจกพี่แจกน้องพ่อเหมือนเป็นสิบสิบใบพุ่น
จ้ะ อ๋อเอาไปแลกซื้อสบู่ได้นำเด้อถ้าอยากได้สบู่
ซื้อซอยผู้ใหญ่บ้าน เอาไปแลกอยู่เอื่อยแล้วเอื่อยหรือว่าไปแลก
แลกซื้อสบู่80บาทได้หกก้อน ปกติก้อนละ 39 บาท
ใครมีบัตรดูหมอลำนะคะโชว์บัตรที่บูธอิงออนรับสิทธิ์ในการแลกซื้อสบู่
ตอนนี้เหลือเหลือก้อนละ 13บาทแค่นั้น นั่นไปแลกซื้อได้นะคะ
หกก้อนแปดสิบบาทจ้า
จ้ะ หกก้อน 80บาทถือเป็นถือค่ะ
โอ
ใส่ดีน้ำพ่อ
้
ปกติก้อนละ
นี่บ่
อยู่อยู่เซเว่น 39บาทต่อก้อน
สามสิบเก้าบาทนะคะ
ครับ
ไปซื้อไปซื้อค่ะไปซื้อไปแลกซื้อ
หกก้อนปกติก็สองร้อยสามสิบสี่บาท
ใส่แล้วหน้าขาวบ่ล่ะ
แต่วันนี้ตกเพียงแค่ก้อนละ
ขาวขาวพ่อ
บ่
สิบสามบาทนะคะ
สบู่หน้าใสเลยเนี่ย
หน้าขาวคือเจ้าของไทยอยู่เดะ
อิงออน
เหลือสี่สิบชุดนะสี่สิบชุดสุดท้าย
อย่าขาวบานนั่น
อ้า
ค่ะ
ผู้ชาย
แม่น
นี่แม่เพิ่นซื้อมาแล้วดีใจนี่นี่นี่เนี่ยแปดสิบบาทเป็นตะใส่ใส่ได้โดนน้ำเนี่ยก่อนบักใหญ่นึง
หกก้อนแปด
จ้ะ
หน้าหนาวแล้วจังซี่
สิบบาทหกก้อนใหญ่นะจ๊ะ
ป้าพี่น้องค่ะบรรยากาศตอนนี้ต่อแถวเลยเด้อค่ะหน้างานต่อแถวแล้ว พี่น้องค่ะที่คำเขื่อนแก้วยโสธรป้าพี่น้องหลายค่ะ เป็นตามาหลายค่ะนะคะสวัสดีค่ะมาจากไสค่ะ
มาเลยจ้า หมดแล้วหมดเลยนะคะเราไม่ได้อยู่ทั้งคืนนะจ๊ะ
อ๋อใกล้ๆขอบคุณที่จำได้ค่ะขอบคุณหลายๆจ้าจ้าจ้าต่อแถวเขางานแล้ว
หมดหนึ่งร้อยชุดก็หมดเลย
พี่น้องค่ะ สุดยอดมากสองทุ่มสองทุ่มนิดๆอ่า ตอนนี้บุ้ยคนมันคือสิเป็นตะหลายแถวพี่น้องสิมีหมองยืนหมองนั่งบ่นี่ปานงานกาชาดไหม <laughs> พี่น้องมาเบิ่งสาพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งสาวหน่อยหรือว่ามางานกาชาดเนาะค่ะมันคือหลายแต่คน
กูนอนหลับแล้วเนี่ยปลุกกูขึ้นมา
อาดแม่พี่น้องเอ้ยคนคือหลายแถวปัตตานีมางานกาชาดหรือมาเบิ่งสาวหน่อยเนาะค่ะปัตตานีสุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวคลิปนี้ขอลงเอาไว้สำนีก่อนนะคะ คลิปแรกที่อ่าหน้าประตูทางเขาเมื่อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่คำเขื่อนแก้วยโสธรนะคะ ดีใจได้หลายท่านทักทายกันจำได้ก็มีแต่ FC กีฬาอุ๋งอิ๋งเนาะ FC ที่พอหน้าพอตากันทั้งคลิปอยู่แล้ว ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องเด้อเบิ้งเบิ้งพี่น้องเขาต่อแถวเขาเขางาน ต่อแถว <laughs> ต่อแถวต่อแถวเขาเขาเขางานพี่น้องค่ะ สุดยอดมากอ่าแต่สุดยอดอีหลีเด้อสุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> ล้านแตกล้านแตกพี่น้องจะแบบนี้ป้าดคนเนาะขอบคุณค่ะ พี่น้องค่ะอยู่ที่มีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ